สวัสดีครับ น้องนัทไปไหนมา
ไปภูหลวงมากับลุงค่ะ
ไปภูหลวงมากับลุง แล้วนำหน้าทนายมานี่
พา
มีเรื่องอะไรกับเขาหรือเปล่า
อ๋อไม่มีค่ะ มากับทนายปลอดภัยค่ะ
<laughs> พาทนายมา
เรากับมาผู้ใหญ่มาด้วยกันค่ะ มาทานเตี๋ยว
ทานก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับ
ค่ะมาทานก๋วยเตี๋ยว
ทนายรัชพล
มาเยี่ยมชมกิจการก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ค่ะ
อ๋อครับ
ว่า
ของช่องอะไรนะ
ฟ้าหลังฝน Channel ค่ะ
ฟ้าหลังฝนนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันมาที่มายังไงฟ้าหลังฝนเนี่ย
อ๋อที่มาเหรอ
ทนายมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับที่ร้านน้องนัทนะครับ
มาได้เพราะลุงมาเพราะความรักและศรัทธากับลุงนะคะ เพราะว่าติดโควิดรอบแรกค่ะ
ไม่ชื่อเนี่ยชื่อฟ้าหลังฝนมา
ทนายโดนรถเขย่านะคะหิวแล้ว
ค่ะ มาจากว่าติดลบจากศูนย์เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะติดลบ
ฟ้าหลังฝนก็เป็นฟ้าที่มันสว่างไสวัย ผ่านมืด ผ่านความมืด
เอาพิเศษไก่ค่ะหิวมากนะคะนั่งเลยค่ะ ฝาดค่ะ
ผ่านอะไรนะเขาเรียกว่าผ่านชีวิต โชคโชนทั้งลมทั้งฝนมาแล้ว
กระท่อมเสือน้อย
นะครับ
ที่นั่งไลฟ์คืนนั้นนะอยู่ในเต็นท์นี่แหละครับ
อ๋อเหรอฮะ แต่นี่เหรอ
ใช่ครับ
นะครับ
เสือนอนอยู่ในนี้ครับ
ทนายรัชพลนะครับมาชิม
ลุงนี่ดีกว่า
ทนายเอาเส้นอะไรครับ
อันนี้ดีกว่าไหมอ๋อลุงจะ
อ๋อลุงพลด้วยฮะ
อ๋อลุงพลก็มาทานด้วย
นั่งนู่นเหรอ
เอาไหนเอาไหน
เอาตรงนั้นเหรอ
ค่ะอันนี้ร่มกว่าค่ะ
ตรงนี้ก็ดีนะครับ
ลุงพลก็มาทาน
ไม่เวลาสื่อเข้ามามันจะได้กว้างไง
อ๋อ
โอ้จะแถลงอยู่นี่
อันนี้ก็ยกออกไปได้ไหม
ไม่ต้องยก
เอาตรงนู้นก็ได้ค่ะ
อย่าไปยึดติดมันมากโต๊ะแบบนี้ไม่จำเป็นมีก็ได้ อย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
โอเคโอเค
กลัวโต๊ะไม่รู้ไงนี่รู้สุดแล้วเนี่ย
เออ นี่ครับ
นั่งฝั่งนี้นะครับ
ครับ
แล้วลุงกินป่ะเนี่ย
ก็ทนาย
เอาเลย
กินผมก็ต้องกินนะครับ
<laughs>
เอาแต่เรามา
ทนายกับลุงพล
สองถ้วยนะครับ
มากินก๋วยเตี๋ยว
ชอบส่วนไหนของไก่ครับ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ได้หมดอ่ะเนื้อไก่นี่แหละ
เอาเนื้อใช่ไหม เน้นเนื้อเด้อ